อ้าวสวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งไก่ สายเทาประทัดแตกหนุ่มลงมี บวกกับสาย ของโกเซม ตัวเมียแจ็คพอตตัวหนึ่งอยู่ในเหล่าคน ตัวนี้ใจลูกเก่งครับ เทาประทัดแตกลูกเทาประทัดแตกตัวนี้ เป็นสายตีเชิงนะครับ พองเขาเป็นมาล่อยาวไปเบิ่งคลิปหนุ่มลงมีนะครับ นำเขามาแต่ตัวน้อยๆคน ซื้อมาตัวละห้าพันหก ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ใดอยากได้ลูกก็ ติดตามเอาเด้อครับ รับรองว่าเก่งแน่นอน